ทุกคนเห็นปรสิตที่อยู่ด้านหลังผมใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันก็คือเจ้าปรสิตตัวใหม่ล่าสุด นั่นก็คือปรสิต Ender Dragon นั่นเอง ซึ่งเป็น mod ที่ผมคิดว่าโหดที่สุดตั้งแต่มี mod ปรสิตมาเลยนะครับ งั้นเจ้าปรสิต Ender Dragon มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เราไปดูกันเลยครับความสามารถของเจ้าปรสิต Ender Dragon ที่ผมยกให้มันเป็นปรสิตที่เก่งที่สุดเลยนั่นก็คือเลือดที่เยอะกว่า Ender Dragon ปกติถึง สาม เท่าตัวเลยทีเดียว และยังไม่พอถ้าพ่นลมหายใจของมันยังสามารถพ่นได้อย่างต่อเนื่อง และเร็วมากกว่าเดิม แถมยังสามารถพ่นแบบรัวๆได้ด้วย แต่สิ่งที่มากับลมหายใจของมันก็คือ ทุกครั้งที่เราโดนมันพ่นใส่เนี่ย เราจะติดสถานะที่มีชื่อว่าไวรัลหรือไวรัสนั่นเอง โดยค่าสถานะทำให้สิ่งมีชีวิตที่โดนจะลด max เอช พี ของสิ่งมีชีวิตจนถึงขั้นเลือดหมดแล้วเราก็จะตายไปนั่นเอง แล้วสิ่งที่ทำให้ผมบอกว่ามันโกงมากๆนั่นคือ skill นี้มันเป็น True Damage ครับ หรือ Damage จริงนั่นเอง นั่นหมายความว่าต่อให้เราใส่เกราะที่ดีขนาดไหนมึงก็จะต้องโดนจนกว่าจะตาย แล้วผมบอกเลยครับว่าชุดเกราะที่ผมใส่อยู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชุดเกราะแบบพระเจ้าเลยอะไอ้เหี้ยนะ เพราะว่าอะไรเหรอครับ เพราะว่าปรสิตโบราณอย่าง Ancient Overlord เนี่ยยังตีผมไม่ได้เท่าเจ้ากับปรสิต Ender Dragon เลยครับ คิดดูก็แล้วกันครับว่าชุดเกราะที่ดีขนาดนี้ยังทำให้ผมตายได้ ผมว่าลบ mod ทิ้งไปน่าจะง่ายกว่านะ แต่ว่าในเรื่องร้ายก็ยังพอมีเรื่องดีอยู่ ค่าสถานะนี้มันจะไม่สามารถลดหัวใจเทียมหรือหัวใจสีทองที่มาจาก Enchant Golden Apple ได้ ซึ่งนั่นก็คือจุดอ่อนเดียวครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันยังเลวร้ายไม่พอแล้วแสดงว่าคุณผู้ชมไม่เคยเจอเจ้าเหี้ยนี่ครับ ใช่ครับ มันคือปรสิต Enderman แล้วแน่นอนครับ มันสามารถพาเจ้าปรสิต Ender Dragon มาได้ด้วย แล้วทีนี้แหละครับคุณผู้ชม คิดว่าเรายังจะรอดอยู่ไหมล่ะครับ